พรีเมียมคอนโดเลี้ยงสัตว์ได้ที่สุดของความ p r i v a t
ติดถนนใหญ่ ติด บี ที เอส เพียง ยี่สิบ เมตร
และที่นี่คือ Origin Place พหล ห้าสิบเก้า Station ครับ วันนี้เราสองคนอยู่ที่สำนักงานขายโครงการคอนโดใหม่ที่คนรักสัตว์ต้องกรี๊ดแน่ ๆ กับที่นี่ Origin Place พหล ห้าสิบเก้า Station Pet Premium Condo ที่ออกแบบมาเพื่อคนรักสัตว์และสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณโดยเฉพาะครับ
มาพร้อมทำเลกินขาดกว่าใครในย่านเลยนะคะ ติดถนนใหญ่พหลโยธินฝั่งขาเข้า ใกล้ บี ที เอส สายสีเขียว ซึ่งเป็นสายหลักดิ่งตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองได้อย่างไว โดยโครงการจะอยู่ติด บี ที เอส สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า เดินแบบสบายสบายแค่ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นค่ะ
จะมอเกษตรหรือเซ็นทรัลลาดพร้าวก็นั่งรถไฟฟ้าไปแค่ สิบ กว่านาทีเท่านั้น จากตรงนี้ หนึ่ง สถานีถึงวัดพระศรีอินเตอร์เชนจ์เชื่อมรถไฟฟ้าสายสีชมพู ไปรามอินทรา มีนบุรี แจ้งวัฒนะ ศูนย์ราชการได้อีก ไปไหนมาไหนเนี่ยคล่องตัวมากมายเลยครับ
ที่นี่ไม่ใช่คอนโดเลี้ยงสัตว์ได้แบบธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ออกแบบมาเพื่อคนรักสัตว์อย่างแท้ทรู มาพร้อม service solution ตอบโจทย์การใช้ชีวิต ด้วยบริการและส่วนกลางเพื่อน้องๆโดยเฉพาะ
และขอบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยให้ความเป็นส่วนตัวมากเลยนะ บนที่ดินขนาดประมาณ หนึ่งไร่กว่าตรงนี้ โครงการออกแบบมาเป็นคอนโด low rise สูง แปด ชั้น หนึ่ง อาคาร มีจำนวนยูนิตพักอาศัยเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยูนิตเท่านั้น มาพร้อมที่จอดรถประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์รวมจอดซ้อนคัน โดยการออกแบบของอาคารนะครับ ดูมีความสวยงามทันสมัย แต่ก็ยังให้อารมณ์ความรู้สึก cozy อบอุ่น เปรียบเสมือนกับอยู่บ้านเลยครับ
สำหรับส่วนกลางทางโครงการเขาก็จัดมาให้อย่างครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเพื่อคุณหรือเพื่อน้องๆ โดยที่ชั้นหนึ่งนี้จะมีล็อบบี้ต้อนรับ มี sitting area แบบ outdoor และยังมาพร้อมกับสระว่ายน้ำระบบเกลือที่ให้ลูกบ้านเนี่ยได้มาว่ายน้ำออกกำลังกาย แถมยังมีมุมจากุซี่ให้ได้แช่น้ำในวันชิลๆอีกด้วยนะคะ
ขึ้นมาต่อที่ชั้น แปด ครับ ก็จะมี fitness room ที่มีเครื่องออกกำลังกายหลากหลายเลยนะ แถมข้างๆกันก็ยังมี co-working space ให้ลูกบ้านได้มานั่งทำงานอ่านหนังสือกันได้ด้วย โดยมุมด้านหน้านี้เนี่ยกระจกก็จัดเต็มมากเลยนะ ให้เราเนี่ยเห็นวิวสวยๆ ของย่านนี้ได้อย่างเต็มตาเลยครับ
ขึ้นมาที่ rooftop กันเลยดีกว่าค่ะพี่ปูน ด้านบนนี้นะคะจะมี rooftop garden พร้อมด้วย jogging track ที่มีความยาวรวมกว่า เก้าสิบ เมตรเลยค่ะ
โอ้โห ตรงนี้นะครับถือว่าเป็น pet courtyard อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะมีทั้งที่วิ่งออกกำลังกายสำหรับคนและก็น้องๆด้วย มีสระน้ำสำหรับน้องๆ มีโซนอาบน้ำ กระบะทรายแมวก็มี แถมยังมีที่นั่งพักผ่อนหลากหลายมุมอีกด้วย
ครบเครื่อง ครบครัน ถูกใจคุณและน้องๆอย่างแน่นอน
ว่าแล้วไปชมห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ห้องตัวอย่างแรกที่นิชาจะพามาชมในวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่มาเล่นด้วยนะทำงานก่อนแป๊บนึง จะเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ layout ดียอดนิยม ทุกฟังก์ชันเนี่ยแบ่งกั้นเป็นสัดส่วนอย่างลงตัว นิชาบอกเลยค่ะว่าถ้าได้อยู่ที่นี่กับน้องๆเนี่ยฟินกันอย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะ living โซนนอน ห้องน้ำห้องครัวนะครับ แบ่งขาดจากกันชัดเจนหมดเลย แถมห้องนี้นะ ได้ครัวปิดติดระเบียงด้วยครับ ใครชอบทำอาหารเนี่ยถูกใจแน่นอน แถมยังมีมุมอีกหลายมุมนะครับ ให้เป็นที่อยู่ส่วนตัวของน้องๆได้เลยนะเนี่ย
โซน living ก็มีขนาดกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เราสามารถวางชุดโซฟาขนาดใหญ่ตรงนี้ และทางโครงการเขายังมีการจัดเตรียมชั้นวางทีวี พร้อมกับตู้อเนกประสงค์ด้านหน้าห้องไว้ให้เราด้วยล่ะค่ะ จะเก็บรองเท้า เก็บกระเป๋า หรือเก็บของกระจุกกระจิกก็ยังได้เลยนะคะ
มุมนี้นะครับเหมาะเลยทำเป็นมุมคอนโดแมวก็ได้สำหรับใครที่เลี้ยงแมวนะ ให้น้องๆได้เล่นสนุกกันตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะวางโต๊ะอเนกประสงค์ใช้ทานข้าวใช้ทำงานก็ลงตัวมากเลยอ่ะตามต่อเข้ามาครับ ระหว่างโซน living กับโซนนอน โครงการมีการจัดเตรียมฉากกระจกบานเลื่อนกั้นแบบนี้ให้ด้วย เสริมความเป็นส่วนตัวได้ดีเลยทีเดียวครับ
และพี่ปูนทราบไหมคะว่าฐานเตียงขนาดใหญ่ ตู้เสื้อผ้าบานเบิ่มเทิมตรงนี้ ทางโครงการก็จัดเตรียมมาให้ด้วย
โอ้โห นี่หน้าบานเป็น high gloss สวยงามพรีเมียมสุดๆ แถมมีหน้าบานฝั่งหนึ่งเป็นกระจกด้วย ส่องแต่งตัวเช็คเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ก่อนออกจากห้องได้เลย ช่องแสงก็มีขนาดใหญ่ แสงธรรมชาติสาดส่องเข้ามาเต็มที่เลยนะครับ ห้องดูสว่างโปร่งโล่งน่าอยู่มาก
และตามนิชาเข้ามาดูในโซนครัวกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยเห็นแล้วกรี๊ดเลยค่ะพี่ปูน และนิชาเชื่อเหลือเกินนะคะ
อืม
ว่าต้องถูกใจพ่อบ้านแม่บ้านอย่างแน่นอน เพราะครัวของห้องนี้เนี่ยเราจะได้เป็นครัวปิดติดระเบียงทำอาหารมีกลิ่นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวค่ะ และทางโครงการนะคะเขายังมีการจัดเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink ล้างจานมาให้เราพร้อมได้ทำอาหารกันแล้ว
และนิชาดูสิครับ top เคาน์เตอร์ครัวก็เป็นหินสังเคราะห์สวยงามมากเลยนะครับ แถมหน้าบานตู้ลอยตู้ด้านล่างนี้เนี่ยหน้าบานก็เป็น high gloss สวยงามสวยหรูพรีเมียมสุดๆอ่ะมาดูต่อด้านนี้เลยนี่อ่ะมุมนี้เป็นมุมแต่งตัวแล้วกัน ระหว่างโซนครัวกับโซนห้องน้ำนะครับ ยังมีพื้นที่เหลือนะ อาจจะทำเป็นตู้อเนกประสงค์เป็น built-in โต๊ะเครื่องแป้งต่างๆเนี่ยปรับแต่งฟังก์ชันได้ตามใจชอบเลย ห้องน้ำฟังก์ชันครบสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง โครงการจัดมาให้ครบเลยครับ
สำหรับใครที่ต้องการห้องใหญ่พร้อมพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ นิชาขอแนะนำห้องนี้เลยค่ะ กับ One Bedroom Plus ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตร ห้องนี้เนี่ยเราจะได้เป็นห้องมุมด้วยนะคะ
เข้ามาปุ๊บนะครับ เจอ living ก่อนเลย ใหญ่มากเหมือนอยู่บ้านเลยทีเดียวนะตรงนี้นะครับผม แถมห้องนี้นะ ช่องแสงเนี่ยได้เกือบทุกโซนเลยทำให้ห้องดูโล่งโปร่งน่าอยู่สุดๆ โซน living โครงการจะมีการจัดเตรียมชั้นวางทีวีมาให้นะครับ แล้วก็โซนพื้นที่ติดกันตรงนี้ก็จะเป็นโซนระเบียง ระเบียงมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะ ออกไปรับลมชมวิวได้เต็มที่เลย แถมฝั่งนี้ตรงข้ามกันก็จะเป็นโซนครัวกับห้องน้ำครับ ครัวที่ได้เป็นครัวปิดให้ด้วยเคาน์เตอร์ครัวตู้ลอย hob hood sink เตรียมมาให้ครบครับ ห้องน้ำก็สวยงามฟังก์ชันครบเช่นเดียวกัน
ตามนิชามาชมอีกมุมนึงเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือห้องอเนกประสงค์นั่นเอง
ว้า ว
เราสามารถจัดทำห้องนี้เนี่ยเป็นมุมทำงาน work from home work from condo ก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นห้องน้องหมาน้องแมวส่วนตัวไปเลยก็ยังได้
โอ้โห หรือใคร
อย่าค่ะอย่าค่ะอย่ากัดกันค่ะ
เอาออกมาก่อนออกมาก่อนเนี่ยหรือใครนะครับอยากจะให้ห้องตรงนี้เนี่ยเป็นห้องนอนที่สองก็ยังได้เลยนะเผื่ออยู่กันแบบครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับสามารถทำห้องนี้ให้เป็นห้องนอนที่สองก็ยังได้เลย
สำหรับห้องนอนของห้องนี้นะคะ เราจะได้ความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะจะถูกแบ่งกั้นด้วยประตูบานผลักแบบเปิดปิด เพิ่มความ private สุดๆ
โดยที่มุมด้านหลังนิชาตรงนี้ทำเป็นมุมแต่งตัวได้เลยตู้เสื้อผ้าตู้เครื่องแป้งนะครับก็จัดแบบนี้ได้เลยนะครับสวยงามลงตัวมากนะฐานเตียงห้าฟุตโครงการก็เตรียมมาให้แค่ซื้อฟูกนุ่มๆมาวางก็นอนหลับฝันดีแล้วครับ Origin Place พหล ห้าสิบเก้า Station คอนโดใหม่ที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยการเป็น Pet Premium Condo ทำเลดีที่สุดในย่านใกล้ บี ที เอส พหล ห้าสิบเก้า นะครับเพียงแค่ ยี่สิบ เมตรเท่านั้น แถมที่นี่เนี่ยยังมีความเป็นส่วนตัวมากด้วย มีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งโครงการเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยูนิตเท่านั้นครับ
รักน้องไม่ต้องแอบเลี้ยงน้องอีกต่อไป พาน้องมาเฉิดฉายได้เต็มที่ค่ะ เพราะที่นี่เขามีการออกแบบส่วนกลางมาเพื่อน้องๆโดยเฉพาะ และยังมี service solution ครบวงจร พร้อมการใส่ใจรายละเอียดห้องพักให้คุณกับน้องๆเนี่ยอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขเลยนะคะ
อยู่ที่นี่นะครับรับรองว่าเดินทางสะดวกสุดๆเพราะโครงการอยู่ติดกับถนนใหญ่ใกล้สนามบินดอนเมืองหรือขึ้น บี ที เอส หน้าโครงการเนี่ยต่อเดียวถึงสยามสุขุมวิทเลยครับแถมยังอยู่ใกล้กับมหาลัยใหญ่ถึงสี่แห่งเลยนะครับทั้งม.เกลิกม.ราชภัฏพระนครม.ศรีปทุมแล้วก็ม.เกษตรม.เกษตรเนี่ยอยู่ไกลสุดในบรรดาสี่มหาลัยเลยนะแต่ถ้าเกิดเรานั่ง บี ที เอส ไปนะครับสิบกว่านาทีก็ถึงม.เกษตรแล้ว
ถ้าจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนิชาท้าให้จับเวลาเลยค่ะ แค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีไม่เกินนี้ก็พุ่งตัวเข้าห้างได้ทันที หนึ่งสถานีถึงวัดพระศรีอินเตอร์เชนจ์เชื่อมสายสีชมพูได้อีก ถ้าพี่ปูนเบื่อเซ็นลาดนะคะ จะไปเซ็นทรัลรามอินทราเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ พรอมนาด แฟชั่น หรือใครนะคะที่ทำงานศูนย์ราชการสนามบินเนี่ยชิลเลย รถไฟฟ้าไปถึงหมดเลยค่ะ
ทั้งยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับแค่ระยะเดินจากโครงการไปแค่ร้อยเมตรเนี่ยก็เจอโลตัสหลักสี่แล้วนะและยังมีโรงพยาบาลทั้งของคนและของน้องๆและแหล่ง pet shop อยู่ใกล้ๆด้วยและนั่งรถไฟฟ้าไปแค่สองสถานีก็จะถึงสะพานใหม่แล้วครับตรงนี้กำลังจะมียิ่งเจริญสแควร์เป็น mall รูปแบบใหม่ที่มาพลิกโฉมตลาดยิ่งเจริญด้วยนะ
และเตรียมรับแรงกระแทกที่จะมาผลักดันให้ทำเลวัดพระศรีสะพานใหม่ให้ปังกว่าเดิม ด้วยถนนเทพรักษ์ตัดใหม่ที่จะเชื่อมพหลไปถึงวิภา แถมมีทางลัดเข้าสนามบินดอนเมืองไปอีก จะขึ้นเครื่องด่วนจีแค่ไหนรับรองว่าจากโครงการนะคะ ไปแค่ สิบ นาทีก็ถึง
รู้แบบนี้แล้วเหล่า pet lover ทั้งหลายที่กำลังมองหาคอนโดใหม่ในโซนพหล ห้าสิบเก้า สะพานใหม่สายหยุดที่เลี้ยงน้องๆได้อย่างมีความสุขและถูกกฎต้องไม่พลาดที่นี่ครับ Origin Place พหล ห้าสิบเก้า Station
วันนี้ทางโครงการเปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วนะคะ โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม ไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ
วันนี้นะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ